ผู้ตรวจสอบกิจการที่ประชุมใหญ่เลือกตั้งจากสมาชิกหรือจากบุคคลภายนอกมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นสมาชิกของสหกรณ์นั้นหรือบุคคลภายนอกที่ได้รับการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ผู้ตรวจสอบกิจการต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ สวัสดีครับผมเรืองชัยใจสหกรณ์ครับวันนี้จะนำความรู้เรื่องสหกรณ์เป็นตอนที่สองครับมาฝากทุกท่านความรู้เรื่องของผู้ตรวจสอบกิจการไปชมกันได้เลยครับ ผู้ตรวจสอบกิจการตามมาตรา ห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ให้สหกรณ์มีผู้ตรวจสอบกิจการซึ่งที่ประชุมใหญ่เลือกตั้งจากสมาชิกหรือจากบุคคลภายนอกเพื่อดำเนินการตรวจสอบกิจการของสหกรณ์แล้วทำรายงานต่อที่ประชุมใหญ่จำนวนคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามวิธีการรับสมัครและการขาดจากการเป็นผู้ตรวจสอบกิจการตลอดจนอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจสอบกิจการตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามระเบียบที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนดโดยอาจกำหนดให้แตกต่างจากขนาดและประเภทของสหกรณ์นั้นก็ได้ตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการตรวจสอบกิจการของสหกรณ์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ครับ ข้อ เจ็ด ครับ ผู้ตรวจสอบกิจการต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นสมาชิกของสหกรณ์นั้นหรือบุคคลภายนอกที่ได้รับการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ สอง ผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกิจการจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์หรือหน่วยงานอื่นที่ได้รับการรับรองหลักสูตรจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ครับกรณีคณะผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนขนาดใหญ่ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนครับที่มีคุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีครับด้านการเงินการบัญชี การบริหารธุรกิจหรือด้านเศรษฐศาสตร์ข้อ แปด ครับผู้ตรวจสอบกิจการต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สอง เป็นคนล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต สาม เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ สี่ เคยถูกไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการองค์การหรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนฐานทุจริตต่อหน้าที่ ห้า เคยถูกให้ออกจากการเป็นสมาชิกของสหกรณ์นั้นหรือสหกรณ์อื่น หก เคยถูกให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการหรือขาดจากการเป็นผู้ตรวจสอบกิจการหรือมีคำวินิจฉัยเป็นที่สุดให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการหรือขาดจากเป็นผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์นั้นหรือสหกรณ์อื่นครับ เจ็ด เคยถูกที่ประชุมใหญ่มีมติถอดถอนออกจากตำแหน่งกรรมการหรือผู้ตรวจสอบกิจการเพราะเหตุทุจริตต่อหน้าที่ ของสหกรณ์นั้นหรือสหกรณ์อื่นครับ แปด เป็นผู้จัดการหรือเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นั้นหรือสหกรณ์อื่น หรือเคยถูกให้ออกจากตำแหน่งผู้จัดการหรือเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นั้น หรือสหกรณ์อื่น ฐานทุจริตต่อหน้าที่ครับ เก้า เป็นคู่สมรสบุตร บิดามารดาของกรรมการ หรือผู้จัดการหรือเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นั้น สิบ เป็นกรรมการของสหกรณ์นั้น เว้นแต่ได้พ้นจากตำแหน่งกรรมการมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีทางบัญชีของสหกรณ์ครับ สิบเอ็ด เป็นผู้สอบบัญชีหรือผู้ช่วยผู้สอบบัญชี หรือบุคคลที่อยู่ในสังกัดนิติบุคคลที่รับงานสอบบัญชีของสหกรณ์ในปีบัญชีนั้น เว้นแต่ได้พ้นจากการเป็นผู้สอบบัญชีหรือผู้ช่วยผู้สอบบัญชี หรือลาออกจากนิติบุคคลที่รับงานสอบบัญชีสหกรณ์นั้นแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี สิบสอง ครับ เป็นผู้อยู่ระหว่างการถูกสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต สิบสาม ครับ เป็นผู้อยู่ระหว่างการถูกสั่งพักหรือขีดชื่อออกจากทะเบียนรายชื่อผู้สอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตหรือบุคคลอื่นของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ครับ เก้า ให้สหกรณ์กำหนดจำนวนผู้ตรวจสอบกิจการที่พึงมีไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ แต่ต้องไม่เกิน ห้า คนหรือ หนึ่ง นิติบุคคล สหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนขนาดใหญ่ต้องกำหนดจำนวนผู้ตรวจสอบกิจการอย่างน้อย สาม คน หรือ หนึ่ง นิติบุคคลเรียกว่าคณะผู้ตรวจสอบกิจการ และให้คณะผู้ตรวจสอบกิจการ เลือกผู้ตรวจสอบกิจการคนหนึ่งคนใดทำหน้าที่ประธานคณะผู้ตรวจสอบกิจการครับ ข้อ สิบ ครับ ขั้นตอนและวิธีการเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการให้กำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศให้สมาชิกทราบก่อนวันประชุมใหญ่ครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ ให้สหกรณ์ประกาศรับสมัครบุคคลเข้ารับการเลือกตั้งเป็นผู้ตรวจสอบกิจการก่อนวันประชุมใหญ่ เพื่อให้ผู้มีคุณสมบัติตามข้อ เจ็ด ครับ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ แปด ได้เข้ารับการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ โดยให้ผู้สมัครเข้ารับการเลือกตั้งเป็นผู้ตรวจสอบกิจการต้องแสดงตนต่อที่ประชุมใหญ่ด้วยครับ ข้อ สิบสอง ครับ ให้สหกรณ์กำหนดเรื่องการเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการและค่าตอบแทนไว้ในระเบียบวาระการประชุมใหญ่ เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่มีมติเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการและพิจารณาอนุมัติค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบกิจการของสหกรณ์ครับ ข้อ สิบสาม สหกรณ์อาจกำหนดให้ที่ประชุมใหญ่มีมติเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการเป็นการสำรองไว้ก็ได้ ผู้ตรวจสอบกิจการที่เลือกตั้งเป็นการสำรองไว้ให้มีสิทธิและหน้าที่ในฐานะผู้ตรวจสอบกิจการทันทีที่ผู้ตรวจสอบกิจการซึ่งที่ประชุมใหญ่มีมติเลือกตั้งไว้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ข้อ สิบสี่ ครับ ให้สหกรณ์กำหนดวาระการดำรงตำแหน่งของผู้ตรวจสอบกิจการไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ โดยต้องกำหนดให้มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละไม่เกิน สาม ปี นับแต่ปีบัญชีที่ที่ประชุมใหญ่มีมติเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการ เมื่อพ้นวาระการดำรงตำแหน่งหากยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อไปจนกว่าที่ประชุมใหญ่มีมติเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการคนใหม่แล้ว ผู้ตรวจสอบกิจการที่พ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่อีกได้ แต่ต้องไม่เกินสองวาระติดต่อกันครับ กรณีผู้ตรวจสอบกิจการขาดจากการเป็นผู้ตรวจสอบกิจการก่อนครบวาระ ให้กำหนดระเบียบวาระการประชุมใหญ่ เพื่อเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการคนใหม่ ในคราวประชุมใหญ่ครั้งแรกหลังจากผู้ตรวจสอบกิจการคนนั้นขาดจากการเป็นผู้ตรวจสอบกิจการ และให้นับวาระการดำรงตำแหน่งของผู้มาแทนต่อเนื่องจากผู้ที่ตนมาดำรงตำแหน่งแทน ข้อ สิบห้า ผู้ตรวจสอบกิจการต้องพ้นจากการเป็นผู้ตรวจสอบกิจการเมื่อ หนึ่ง พ้นจากตำแหน่งตามวาระครับ สอง ตาย สาม ลาออก สี่ ที่ประชุมใหญ่ของสหกรณ์ลงมติถอดถอน ห้า อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์วินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติตามข้อ เจ็ด หรือมีลักษณะต้องห้ามตามข้อ แปด ครับ ข้อ สิบหก ครับ ผู้ตรวจสอบกิจการที่ประสงค์จะลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระให้ยื่นหนังสือลาออกต่อประธานคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ครับ การลาออกมีผลนับแต่วันที่ที่ประชุมคณะกรรมการสหกรณ์มีมติรับทราบหนังสือลาออกนั้นครับ ข้อ สิบเจ็ด ครับ กรณีผู้ตรวจสอบกิจการปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระการดำรงตำแหน่งแล้ว แต่สหกรณ์ยังไม่สามารถจัดประชุมใหญ่ตามกฎหมายได้ ให้ผู้ตรวจสอบกิจการยังคงมีหน้าที่ต้องนำเสนอรายงานผลการตรวจสอบกิจการต่อที่ประชุมใหญ่ หน้าที่ของผู้ตรวจสอบกิจการจะสิ้นสุดลงเมื่อได้เสนอรายงานผลการตรวจสอบกิจการต่อที่ประชุมใหญ่แล้ว ข้อ ยี่สิบสาม ครับ ให้ผู้ตรวจสอบกิจการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการและเข้าร่วมประชุมใหญ่เพื่อชี้แจงรายงานผลการตรวจสอบกิจการต่อที่ประชุมครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ให้สหกรณ์กำหนดขอบเขตความรับผิดชอบของผู้ตรวจสอบกิจการไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ กรณีผู้ตรวจสอบกิจการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามวรรคหนึ่งเป็นเหตุให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายการพิจารณาความรับผิดของผู้ตรวจสอบกิจการให้เป็นไปตามมติที่ประชุมใหญ่ ข้อ ยี่สิบห้า ครับ ให้สหกรณ์มีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง อำนวยความสะดวกให้ความร่วมมือแก่ผู้ตรวจสอบกิจการในการให้คำชี้แจงตอบข้อซักถามต่างๆ พร้อมทั้งจัดเตรียมข้อมูลเอกสารหลักฐานประกอบการบันทึกบัญชีของสหกรณ์เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบกิจการ ข้อ สอง ครับกำหนดระเบียบวาระการประชุมให้ผู้ตรวจสอบกิจการรายงานผลการตรวจสอบกิจการประจำเดือนและทำหนังสือเชิญให้ผู้ตรวจสอบกิจการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการทุกครั้ง สาม ครับ พิจารณา ปฏิบัติตามข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของผู้ตรวจสอบกิจการครับบทเฉพาะกาลครับข้อ ยี่สิบเจ็ด ในกรณีที่ข้อบังคับของสหกรณ์กำหนดเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบกิจการไว้ขัดหรือแย้งกับระเบียบของนายทะเบียนสหกรณ์นี้ให้ข้อบังคับของสหกรณ์มีผลใช้บังคับต่อไปจนกว่าจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ฉบับนี้ครับแต่ต้องไม่เกินสองปีนับแต่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับข้อ ยี่สิบแปด ครับผู้ตรวจสอบกิจการในสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนขนาดใหญ่ที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อเจ็ดวรรคสองครับคือไม่มีวุฒิการศึกษาทางด้านปริญญาตรีครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการบัญชีหรือการบริหารธุรกิจหรือด้านเศรษฐศาสตร์ครับให้ถือว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติและสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบนี้ต่อไปได้จนกว่าจะครบวาระการดำรงตำแหน่งตามข้อบังคับกำหนดครับระเบียบนายทะเบียนฉบับนี้นะครับประกาศเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้รับทราบแล้วว่าผู้ตรวจสอบกิจการเป็นใครนะครับ ในช่วงท้ายนะครับผมจะนำทุกท่านนะครับมาที่โปรแกรมรวมประมวลคู่มือเกี่ยวกับคำสั่งระเบียบประกาศนายทะเบียนสหกรณ์นะครับและก็หนังสือกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับซึ่งเกี่ยวกับผู้ตรวจสอบกิจการนะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาโดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือเข้ามาตามลิงก์ข้างล่างนะครับผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับพิมพ์คำว่าตรวจสอบกิจการครับ จากนั้นกด Enter เลยครับครับซึ่งจะมีหนังสือเกี่ยวกับผู้ตรวจสอบกิจการจำนวนหกฉบับนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับแนวทางการกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับผู้ตรวจสอบกิจการครับของสหกรณ์นะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์พิจารณาว่าเพื่อให้การกำหนดข้อบังคับสอดคล้องกับระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์นะครับจึงได้ยกร่างตัวอย่างในการกำหนดข้อบังคับของสหกรณ์เกี่ยวกับผู้ตรวจสอบกิจการนะครับเพื่อให้เจ้าที่ส่งเสริมสหกรณ์แนะนำสหกรณ์ต่อไปหากท่านจะเริ่มในการค้นหาข้อมูลใหม่นะครับอย่าลืมกด reset ข้อมูลทุกอย่างก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับในการใช้โปรแกรมสุดท้ายนะครับ อี พี นี้นะครับก็คงต้องลาทุกท่าน ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ